ยังแล้วป่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เรือจริงๆครับนั่งเรือด้วยนี่รืดเลย นี่ครับ ยอด เตี๋ยวเรืออยุธยาครับ
พี่ไอ้นั่งเรือไหม
มีอะไรไหม
ไอ้นั่งเรือ
กินไปชมวิวไปครับเนี่ยแม่น้ำ
ดูปลาด้วยใช่ไหม
ปลาด้วยครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อร่อยมาก
อร่อยมากครับเยี่ยม
อร่อยมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดขนอนใต้นะคะ
หมูกรอบก็อร่อยนะคะแต่น้องจี้กินไปหมดแล้ว
หมูกรอบก็อร่อยแต่แฮงจี้กินไปหมดแล้ว
อร่อยจนกินหมดแล้ว
ใครผ่านไปผ่านมามาแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือในวัดขนอนใต้กันนะคะทุกคน
นั่งเรือกินแบบชิลๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดขนอนใต้ค่ะ ใครผ่านมาแถวนี้แวะเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวได้นะคะทุกคน
ไม่ต้องปรุงนะอร่อย
ไม่ปรุงหนูปรุงแต่น้ำส้มอย่างเดียว
น้องจี้ไม่ปรุงอร่อยมาก
เนาะ
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่จี้คิดว่าอร่อยที่สุดที่กิน
เนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่จี้ว่าอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
จะเป็นหมู
ไปไม่ขยับเข้ามา
ไม่เอา
เป็นหมูได้ชิ้นใหญ่มากค่ะ
หมูชิ้นใหญ่มากค่ะ
มันมีหลายชิ้นเลย
อร่อยไหมคะ บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก การันตีนะที่ซดน้ำแล้วสวดแล้ว
ปกติไม่กินน้ำเลย
ปกติไม่กินน้ำ
ปกติไม่กินน้ำ <laughs> อันนี้จวดแล้วใช่ไหม
ถูกใจน้องกินเลยวันนี้
มาไหม เอาไหม
อะไรอะตับเหรอ
ตับ
กินตับมีประโยชน์
กินแล้วมันขาวๆไม่ชอบ
เหรอ มันไม่ขาวนะ คุยกับท่านผู้ชมด้วย
กินฟินเกินไป บางที่กินแบบว่าของอะไรที่อร่อยชอบไม่ค่อยเท่าไหร่ชอบกินอย่างเดียว
อร่อยไหม อร่อยมาก
งานที่เจอของอร่อย
หมูกรอบ หมูกรอบเกลี้ยงก่อนเลยใช่ไหม
หมูกรอบที่กินเป็นอย่างแรกเลย
ปกติมาเห็น หนูไม่ค่อยกินนะหมูกรอบ
ลองนึกกินอร่อย
เอาหมูกรอบมาไหม
เนี่ย นิ่มเลย
ของป้าเผ็ดหรือเปล่าล่ะ
อะไรเราน้องกินได้
นี่หอยเชอรี่นะ
ไหนหอยเชอรี่
เนี่ยเกาะเสาอยู่นะ
เกาะเสา
เกาะไม้
หอยเชอรี่มันปีนขึ้นเสา เนี่ยหมูกรอบมาเนี่ย
ไม่เอา
มันก็ไม่กินไงหมูกรอบ ไปแล้วจ้ากระโปรงมากระเด็นแล้วค่ะ <laughs> น้ำไอ้อะไรนะน้ำตกกระเด็นแล้วจ้า
อืม เปื่อนแล้ว
เปื้อนแล้วค่ะ
โอ้ยมาปลาติดตรงนี้
กระโปรงออกมาสีขาวเลย ป๊าป๊าไม่กินผักเหรอ อะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้หมูกรอบแองจี้
มันติดตรงนี้เลย
นะ กัดเลย
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่า
อร่อย
อร่อยเวอร์ ใครผ่านมาให้มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนนะ
วัดขนอนใต้
วัดขนอนใต้ค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ กับน้องจี้กันนะคะทุกคน
เออ
ตอนนี้น้องจี้กำลังจะกินอะไร
หมูกรอบ
หมูกรอบค่ะนี่ของชอบน้องจี้เลยนะคะ
อืม
กินแล้วก็จะได้เป็นหมูเหมือนมาม่าเลยค่ะ
ใช่
แต่มาม่าไม่ชอบกินค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าเงียบกริบเลยค่ะตอนนี้
<laughs> บางอย่างนะ
ป๊าป๊าไม่อร่อยเลยแต่เงียบกริบเลยค่ะตอนนี้
อร่อยครับ อร่อยมาก
จนไม่เหลือแล้วค่ะ หันไปอีกทีหนึ่งหมดชามแล้วค่ะ
โอ้มะหอยชีที่เกาะอันนั้นเยอะมากเลยอะเสาที่แบบน่ะตรงนั้น
ปลาเยอะ
มีคนมาแวะกินด้วย
มีคนมาแวะกินก๋วยเตี๋ยว
บางคนเขาไม่มาทำบุญนะบางคนเขามากินก๋วยเตี๋ยวกัน
น่าจะหมู่บ้านแถวนี้ไงลูก
อืม แสดงว่าเขารู้จักกัน